ทำไมล่ะฮะ โอ้ยแม่ลืมใส่จี้ มีเอาจี้ให้แม่หน่อยดิ โอเค เดี๋ยวแม่ใส่ให้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งกัน เดี๋ยวเราไปส่งกันให้ไฟ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งกันนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะคนสวย <laughs>